งานถนัดหมดมุกสู้ซึ่งหน้า โฆษกเคมลินฟาดแรงสื่อตะวันตก เต้าข่าวกล่าวหาคนใกล้ชิด งัดข้อปูตินปมศึกยูเครน กลายเป็นประเด็นเดือด นอกเหนือไปจากศึกสงครามที่กำลังระอุอีกครั้ง เมื่อโฆษกเคมลินดมิทรีเปสคอฟออกมาโวยวายวอชิงตันโพสต์ว่ามั่วจากการรายงานข่าวที่อ้างว่ามาจากสายลับอเมริกันที่ไม่ระบุชื่อ ซึ่งกล่าวหาว่าผู้ช่วยใกล้ชิดไม่เห็นด้วย และเผชิญหน้ากับปูตินในประเด็นยูเครน ขณะที่เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงอาวุโสในยุโรปบอกว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีใครกล้าที่จะท้าทายปูตินโดยตรงเรื่องสงครามยูเครน อีกทั้งไม่เคยเห็นรายงานข่าวกรองของอเมริกาที่หนังสือพิมพ์ชื่อดังฉบับนี้อ้างอิง สืบเนื่องจากรายงานของวอชิงตันโพสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสมาชิกวงในคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไม่เห็นด้วยกับผู้นำรัสเซียโดยตรงเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน พร้อมระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นสิ่งที่บ่งชี้ล่าสุดว่าประมุขแดนหมีขาวกำลังเผชิญความสับสนวุ่นวาย อย่างไรก็ตามวอชิงตันโพสต์ไม่ยอมเปิดเผยแหล่งข่าว แต่บอกเพียงว่าได้ข้อมูลจากหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปสคอฟมีการตอกหน้าหนังสือพิมพ์ชื่อดังของอเมริกาว่าความขัดแย้งระหว่างปูตินกับบรรดาผู้ช่วยไม่ใช่สัญญาณความแตกแยก แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานปกติ ซึ่งมักมีการโต้แย้งกันเรื่องเศรษฐกิจ การดำเนินการในปฏิบัติการทางทหาร ระบบการศึกษา ทั้งนี้ อาร์ ที สื่อรัสเซียชี้ได้ว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เอ็น บี ซี News ของอเมริกาก็เคยรายงานว่าเจ้าหน้าที่อเมริกันอวดอ้างว่ากำลังทำสงครามข้อมูล โจมตีรัสเซียด้วยการปล่อยข่าวกรองเท็จให้กับสื่อ ตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ข่าวกรองอเมริกันยอมรับว่ามีการออกคำเตือนปลอมว่ารัสเซียกำลังเตรียมใช้อาวุธเคมีในยูเครนเมื่อเดือนมีนาคม โดยปล่อยข่าวผ่านวอชิงตันโพสต์ ทั้งที่มาจากข้อมูลข่าวกรองที่มีความน่าเชื่อถือต่ำ หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่ออดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น บี ซี ว่ารายงานที่อ้างว่าปูตินถูกเหล่าที่ปรึกษาชักนำผิดๆยังมาจากการตีไข่ใส่สีของบรรดาสายลับอเมริกัน และว่าไม่มีทางพิสูจน์ได้ว่ารายงานดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ แม้แต่พันธมิตรของอเมริกาในยุโรปยังไม่เชื่อรายงานล่าสุดของวอชิงตันโพสต์ โดยหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ระบุว่าเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงอาวุโสในยุโรปบอกว่าไม่เคยระแคะระคายว่ามีใครกล้าท้าทายปูตินโดยตรงในประเด็นยูเครน อีกทั้งไม่เคยเห็นรายงานข่าวกรองของอเมริกาที่วอชิงตันโพสต์อ้างอิงแต่อย่างใด
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ